สวัสดีครับผม ก่อนอื่นต้องขอบคุณลิปสติกจากพี่อ้วนด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็นั่งรถพี่อ้วนมาโอ้โห รถ มันนักการเมืองเลยครับผม ลงมาเลยครับโอ้โหเชิญลงมาเลย อันนี้เป็นลูกสาวพี่อ้วนขับรถให้นะครับผมแล้วก็วันนี้ เรามาดูธุรกิจพี่อ้วนนะครับอยู่ซอยสหการประมูลเหม่งจ๋ายครับพี่ๆนี่พอดีพี่อ้วนกลับมาจากเยอรมันนะครับก็เลย พากันไปกินข้าวกับพี่ตั้มกับพี่พอลลี่แล้วเมื่อกี้นะครับเราก็เลย แยกย้ายแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็ไป กินกันกับ พี่นาทีพี่ยูแล้วก็พี่สาวพี่หมวยนะครับพี่สาวกับพี่เขย นะครับ ดูธุรกิจพี่อ้วนครับผม เดี๋ยวเย็นนี้ไปสังสรรค์กันที่ทองหล่อครับ อันนี้เป็นธุรกิจของพี่อ้วนเลยครับผมนานๆทีพี่อ้วนจะมาที่เมืองไทยนะครับ นี่เป็นธุรกิจของลูกสาวพี่อ้วนโอ้โหนักการเมืองแล้วก็ดาราก็มาเยอะเลยนะครับผม นี่ ก็ พี่ๆก็อย่าลืม แวะมากันนะครับผม โอ้โห เดี๋ยว พี่อ้วนจะพาเราไปกินอยู่ที่ร้านหนึ่งก่อนเนาะนะครับช่วงประมาณ 5-6 โมงเย็นเรา ก็จะ ไปที่ทองหล่อกันนะครับผม หลายๆคนอาจจะ สงสัยว่า เอ๊ะบูมทำไม มาบ่อยจังอย่างเงี้ยพี่ๆบูมมีอะไรที่ ยังไม่ได้บอกพี่ๆแม่ๆนะครับเดี๋ยวรอเปิดตัวครั้งเดียวเลยเนาะ รอเปิดตัวครั้งเดียวเลย นี่นะครับ มี ห้องรับรองด้วยครับ โอ้สุดยอดเลยครับ เอาใส่รองเท้าได้เหรอพี่
ได้
อ๋อขออนุญาตถ่ายคลิปนะพี่สวัสดีครับพี่ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
ลูกเขยลูกเขย
อ๋อโอเค โอ้ยเย็นมากเลย
ไม่ใส่มาเลย
เอาละพี่ เกรงใจ
นี่บูมให้มาดูนี่
อ๋
สินค้าบูม
อสินค้าบูม
ร้านบูมน้อย เนี่ย
โอ้ยขอบคุณพี่อ้วนมากเลยครับ
ย้ายจากบ้านบูมมาไว้ที่นี่
อ๋อไม่
นี่ของบูมนั่นเลย
ยังอัดได้อีกพี่
ยัง พื้นที่ยังเหลือใช่ไหม
พื้นที่ยังเหลือโอ้โหขอบคุณพี่อ้วนมากเลยครับผม
ไหนนะ
นี่ พี่อ้วนอันนี้พี่อ้วนก็เอฟของบูมมาตลอด นี่นะครับโอ้โห
ของแท้
เดี๋ยวพี่อ้วนก็เอาไปแจกเนาะ
เขาเรียก แฟนคลับไปแจกแฟนคลับของแท้เลยของแท้
ขอบคุณพี่อ้วนมากๆเลยนะครับ มาจากเยอรมันก็ มาหาน้องๆอีกนะครับผม โอเคพี่ๆสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณพี่ๆแม่ๆ FC ทุกท่าน ที่ให้กำลังใจนะครับเจอกันในไลฟ์สดนะครับสวัสดีครับผม